ตัวเมียแต่ร่างกายเป็นตัวผู้เออนะพูดผิดแล้วนะขั้นแรกเนี่ยเราก็มาดูกันเรื่องการเป่าขนหน้าอกขนไรขนหน้าอกนกถ้าเป็นตัวผู้จะมีลักษณะมีขนแบบนี้มีพื้นที่ที่เป็นสีเนื้ออยู่นิดเดียวตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะผอมไปนิดนึงนะแต่ยังไม่ผอมเยอะมีขนไรๆอยู่แบบนั้นแหละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจะเป็นผู้นะแล้วก็ตัวเมียมันเป็นแบบไหนล่ะตัวเมียมันก็เป็นแบบนี้นะโล่งๆมีพื้นที่สำหรับหน้าอกเยอะกว่าเป็นเนื้อเยอะกว่าและส่วนถัดมาก็คือเส้นขนแมวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงท้ายทอยของนกเนี่ยจะเป็นขนชี้ๆอยู่แบบนี้ถ้ามีเยอะยิ่งบ่งบอกถึงความมีโอกาสเป็นผู้ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนกันดูประกอบกันไปส่วนต่อมาก็คือหางนกโดยถ้าเป็นปกติสีขาวของนกที่มีหางเส้นสีขาวฝั่งซ้ายจะมีสี่เส้น ฝั่งขวาจะมีสี่เส้นตรงกลางจะเป็นสีดำสี่เส้นมานับกันทั้งหมดนกตัวผู้ส่วนมากจะมีขนประมาณสิบสองเส้นโดยประมาณก็แยกเป็นเหมือนที่ผมบอกแหละนะนับไปนับไปครบสิบสองหรือยังนะถ้าครบสิบสองแล้วมีโอกาสเป็นผู้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่ำกว่าสิบสองซี่เนี่ยนะก็จะ เป็นตัว เมียอย่างแน่นอน ต่อไปก็เป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือโคนลิ้นถ้านกกรงหัวจุกที่มีโคนลิ้นแบบดำๆจับมาอ้าปากดูแบบนี้ถ้าเป็นลูกนกก็ดูได้อยู่นะแล้วก็ถ้าเกิดมันมีโคนลิ้นสีดำเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเพศผู้ตัวเมียมันจะโคนลิ้นไม่ดำนะครับลองสังเกตกันดูได้ในลักษณะของการสังเกตนกเพศผู้เพศเมียเราต้องเอาหลายลักษณะมารวมกันแล้วก็หูขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่หูขาวของนกเพศผู้เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่กว่าตัวเมียเป็นใหญ่กว่าเป็นปกตินะต้องสังเกตดูและหลายหลายสิ่งเอามาประกอบรวมกันประเมินผลดูลีลาท่าทางลักษณะการนั่งการยืนการกระโดดการต่อสู้กิริยาอาการต่างๆและนกตัวเมียมันจะร้องไม่เป็นเพลงนะนกตัวผู้จะมีสำนวนการเปิดเพลงเนี่ยหลายหลายเพลงร้องได้หลายเพลงตั้งแต่สามพยางค์สี่พยางค์ห้าพยางค์เสียงก็ใหญ่ๆน้ำเสียงชัดกว่าตัวเมียเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเบสิกในการดูนกเนี่ยเนี่ยมีหัวปีกอีกหนึ่งอย่างนะหัวปีกเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันจะมีสีส้มอยู่การดูหางก็บอกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นการดูเพศผู้โดยเบสิกแล้วนะ เก้าสิบเก้า